แหม ครึ่งหลังนี่
อะไรโอ้โหเฮ้ย
แมนยูไนเต็ดก็เล่นเป็นพระเอกเลย
5 นัดติด
อ๋อ5นัดติด
นะ
5 นัดติด
โอ้โหนี่สุด
ทุกรายการ
ใคร
อันนี้คือกระดิกนิ้วโชว์แหวนหรือว่านิ้วมือกำลังยังสั่นยังสั่นอยู่ยังสั่นอยู่
ใครก็ได้ มันสั่นอยู่สั่นอยู่ตะกี้เจอบทหนัก
ยังสั่นอยู่อ๋อยังสั่นอยู่
ใครก็ได้ชั่วโมงนี้แมนซิตี้ก็มาเหอะ
ไม่
ไม่หมายถึงลูตันน่ะ แมนซิตี้เจอลูตันขี้แตกเหมือนกันนะแมนซิตี้นะ
โอ้ยเล่นเป็นพระเอกเลยแมนยู พระเอก
พระเอก
เล่นพระเอกคุมทุกอย่างอยู่หมด
อ๋อเหรอเหรอ
ใครเขาเสมอลูตันกันเนี่ยฮะ
โอ้โหเอา
มีอ่ะมีคนเสมอ
ตอนนี้ได้โอ้ได้ทีได้ที
มีคนเสมอลูตันเหรอ ในบ้านลูตันเนี่ยนะเสมอลูตันเหรอใครทีมอะไร
เมื่อลูตัน
มีอ่ะไม่เคยไม่คุ้นเลย
ก็โอ้ยกว่าจะเสมอได้
เหรอ
เกือบตายอ่ะ
มีทีมนั้นใช่ไหม
นี่
ทีมอะไรชื่ออะไรปอด
นี่แล้ว
ไอ้ดำ
จ๋า
อะ
บอส บอกปากดี
เอาแล้วเอาแล้ว
ปากดีพอง
ทำไมเราปากดีเรื่องอะไรเราพูดเรื่องอะไรผิดเหรอ
แซวนิดแซวหน่อยแหมถ้ามันโอ้ยปากดี
เฮ้ยพี่ดูดีเขา
ทำไมอ่ะ
ฮะ
อาจ จะคุยกันเองกับคนเหรอ
ไม่หรอกมันด่ากูนี่แหละ
เหรอ
ทำไมมันก็แค่มีทีมเสมอลูตันแล้วเป็นไรอ่ะ
ที่เสมอลูตันมีเยอะแยะ
เออใช่ไหมพี่กุยใช่ไหมในแชมเปี้ยนชิพปีที่แล้วลูตันเสมอได้กี่นัด
ใช่ไหมเออ โอ้เยอะเยอะเลยใช
อะไรพี่จอม่ เฮ้ยเฮ้ยโอ เคนิ้วนางนิ้วนางเอ้ยโอเค
ดำไปหมุนอีกที
ฮะ
ไปหมุนไม่จอมเลยอีกที
เปลี่ยนมือดีกว่าอย่าเลยไป ให้มันโดนเป็นคนๆไป
แต่ว่า ครึ่งหลังกับครึ่งแรกอะ
จ้ะ
ครึ่งแรกในช่วงครึ่งประมาณสัก20กว่านาทีสุดท้ายเนี่ย
อือฮึอือฮึ
รู้สึกครึ่งแรกเครียดกว่านะเครียดไหม
ปอแปรเลย
ใช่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 
ครึ่งหลังเนี่ยมันยังมีโต้
โดน มาเป็นละลอก
ใช่ป่ะครึ่งหลังยังมีลูกโต้ยังมีแบบ
ครึ่งหลังจะมีช่วงโต้แล้วก็มีช่วงคลองบอล
ใช่
ยังมีแบบ
คืออาการดีขึ้น
อาการดีขึ้น
แล้วก็เกือบจะได้ประตูที่3เนี่ย
ใช่หลาย
ใช่ใช่
อย่าง
ครั้ง
หลายหลายโลก
น้อยๆเนี่ย 3ครั้ง
ใช่
บรูโน่ครั้งหนึ่ง
จริงๆใช่
อ่า
ไอ้กานาโชอีกครั้งหนึ่งฮอยลุนอีกครั้งหนึ่ง3 ครั้งอ่ะต้อง
ฮอย ฮอยลุน ใช่
ความ
ได้อ่ะ
ใกล้เคียงกับการได้ประตูแมนยูเต็ดมากกว่านะครึ่งหลังอ่ะแบบหลังหวะหลุดอะไรเงี้ย
มากกว่า
ควรจะได้ด้วยเอ๊ะ3 จังหวะเนี่ยมันควรจะได้สักลูกหนึ่งอ่ะ
เพียงแต่ว่าช่วง ใช่ใช่ใช่พอไม่ได้เนี่ยมันยังนำอยู่แค่ประตูเดียวแล้วช่วงท้ายเนี่ยเวลามันใกล้หมดมันก็อยากให้จบแล้ว
ใช่ไหมฮะ
ใช่พี่กุย
อ่ะ นะจริงๆทดเวลาพี่ไม่ชอบเลยทดแค่4
อีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่ง
นาทีพี่ไม่ชอบ
ออมเยอะไปเหรอ
มันต้องทดสัก14 นาทีอ่ะ
ก็เปิดอีกสนามมึงเตะเลยทั้งนี้
กุย
อีกครึ่งเวลาหนึ่ง
เอาตรงๆนะอันนี้พูดตรงๆนะ
เออ
ครับ
ให้กูบ้างเถอะกูก็เหนื่อยอ่ะ ให้กูชนะบ้างกูก็เหนื่อยให้กูแบบมีความสุขนิดนึง
เมื่อกี้ตอนทดครบ4 นาทีไปแล้ว
เออ
กูเห็นพวก
แล้วลูตันบุกพี่จอบอกมึงหมดได้แล้ว
กูเห็นแบบพวกพี่ๆเขาดีใจทุกสัปดาห์เลยให้พวกกูบ้าง
เอาเหรอ
ผมยินดี
ให้ มีความสุขบ้าง
แต่นี่เราชนะมา5 เกมติดแล้วพี่จอม
ก็โอ้โหแต่ละเกมดูดิวิลล่าก็เหนื่อย
พี่
ไม่เป็นไรมันบรรทัดสุดท้าย
วูฟก็เหนื่อย
บรรทัดสุดท้ายคือชนะก็โอเคเอาไว้ก่อน
เออแต่พี่เกินหน้าเกินตาสุดแล้วนะ
เออ
เอาไว้ก่อน
ปีนี้
ใช่ไหม
เอาไว้ก่อน
ยังไม่แพ้ใคร
ยังไม่แพ้
คือมีสบายสบายแค่เวสต์แฮมเกมเดียวเอง
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหมที่สบายสบายนอกนั้นนี่เหนื่อยหมดเลย
เกม เกมกับนิวพอร์ตนึกว่าจะสบาย
ก็ไม่สบายนะโดนตีเสมอมาเออ
ก็ เกือบไส้ไหลเหมือนกันใช่ใช่ใช่
เออเออ